สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประกาศขาย ฮีโน่ เมกา สามแปดศูนย์ แรงม้านะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น นะครับ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสน นะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรทักทายกันเข้ามานะครับ ตัวนี้น้ำหนักบรรทุกหลังถนนได้ ยี่สิบเก้า ตันนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ หนึ่งล้านเก้า นะครับ ถ้าเครดิตลูกค้าดีไม่มีปัญหานะครับ เครื่องยนต์ สามแปดศูนย์ นะครับ ฮีโน่ เมกา รถห้างนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ แม่ลูกต่อกันมาจากอู่ เอส ที นะครับ นครปฐม สภาพสวยพร้อมใช้คัสซีสวยนะครับ ลูกค้าสนใจจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ตัวนี้จัดได้เยอะอยู่นะครับ ใช้เงินดาวน์แค่น้อยนิดนะครับ เกียร์เครื่องเดิมหัวเดิมนะครับ สภาพสวยนะครับ สนใจจะซื้อกันแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เบอร์ที่มีไลน์ก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ สำหรับเบอร์นี้มีไลน์นะครับ คุณลูกค้าสามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ราคาประกาศขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น ต่อรองได้นะครับ แต่ส่วนไฟแนนซ์นั้นจัดได้ หนึ่งล้านเก้าแสน นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดก็โทรกันเข้ามานะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็เกือบจะฟรีดาวน์นะครับ ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับ รถการันตีสวยครับ เครื่องแน่น คัสซีสวยนะครับ กระบะสวยไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ รถวิ่งหินอยู่นะครับ กระบะสวยมากครับ คัสซีไม่มีสนิมนะครับ ฮีโน่เมกา สามแปดศูนย์ แรงม้านะครับ สนใจก็มาดูรถกันได้นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็เกือบจะฟรีดาวน์นะครับ ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะครับ ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะครับ คุณลูกค้าก็ได้รถไปวิ่งงานแล้วนะครับ เป็นฮีโน่ สามแปดศูนย์ เกียร์เครื่องช่วงล่างเดิมหมดนะครับ หัวเดิมนะครับ รถสวย แม่ลูกต่อกระบะกันมาจากอู่ เอส ที นครปฐมนะครับ สวยๆ พร้อมใช้นะครับ น้ำหนักบรรทุกหลังถนนได้ ยี่สิบเก้า ตันกว่านะครับ แม่ลูกชุดนี้ ตัวแม่ก็เป็น สิบสอง ล้อแท้มาจากนอกเลย เอ้ย จากห้างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถห้างนะครับ ขอโทษนะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง ล้อมาจากบริษัทฮีโน่เลยนะครับ เป็นรถห้างนะครับ ลูกยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ นี่เลยครับ กระบะไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ กระบะสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ พื้นแม่ลูกนะครับ ไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ กระบะก็ยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีบุบมีบาดแผลนะครับ สวยๆนะครับ คัสซีสวยทั้งแม่ลูกเลยนะครับ แม่ลูกต่อกันมาจาก อู เอส ที นครปฐมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพื้นตัวลูกนะครับ พื้นตัวลูกก็ยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีหลุมมีบ่อนะครับ ยังสวยกันอยู่กริบกริบนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้หรือคันนี้อาจจะยังไม่ถูกใจก็ฝากกดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปอื่นๆ ก็อาจจะถูกใจนะครับ ถ้าหากว่าคุณลูกค้านั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ก็คุณลูกค้าได้กดติดตามไว้เวลาผมนำเสนอคลิปต่างๆ ก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสนใจก็แอดไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ หนึ่งล้านเก้าแสนนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีไม่มีปัญหานะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับพร้อมนะครับสนใจก็โทรกันเข้ามานะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับ เบอร์นี้มีไลน์นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์นะครับ ตัวลูกยาว หกเมตรห้าสิบ ครับ สีสันยังสดใสสวยงามอยู่นะครับ เอส ที นครปฐมนะครับ อู่ที่ต่อมาขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube นะครับขอบคุณครับ